สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมาแล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อ คนที่ริษยาคุณกำลังผิดหวังในตอนนี้นะครับ มีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมดสองกองนะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง ให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะโอเค เมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้วเราไปฟังคำทำนายกันนะครับ คลิกที่ตัวเลขเวลาของแต่ละกองไพ่ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะ ไป เราไปฟังคำทำนายกันคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง เรามาดูกันนะครับว่า คนที่เขาริษยาคนนั้นกำลังผิดหวังยังไงบ้างในตอนนี้นะครับ มีเรื่องอะไรบ้างที่เขาผิดหวังอยู่นะโอ้โห อย่างแรกเลยนะ ความผิดหวังของเขานะ เขาหมดกำลังใจนะ เขาหมดกำลังใจในสิ่งที่ เขาเลือก ในสิ่งที่เขาอยากจะทำอยากจะไปต่อ แล้วก็ ไม่มีความมุ่งมั่น ที่จะ ทำอะไรเลยนะไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยนะ มันมี เหตุการณ์ที่ทำให้เขานั้นสูญเสียความมั่นใจไปสูญเสียกำลังใจไป สูญเสียกระจิตกระใจในการที่จะไปต่อก้าวต่อนะครับ เดี๋ยวขอเก็บไพ่แป๊บนึงนะครับไพ่กระเด็นเลยทีเดียวนะ ขี้น้อยใจด้วยนะครับแต่ตอนนี้ ถัดมา เขาผิดหวังจาก คนที่เป็นผู้นำ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ ผู้นำไม่ได้โปรโมทเขา อย่างที่ เขาคิดไว้ ผู้นำไม่ได้มอบโอกาส บางอย่างให้เขา นะครับ ผู้นำไม่ได้ช่วยเขาไม่ได้ถือหางเขาอย่างที่เขาคิดไว้ แล้วก็ ในมุมของสิ่งที่เขาบริหารจัดการนั้น บริหารจัดการ ได้ยากหรือมันไม่เป็นไปอย่างที่เขาพยายามนะครับ พยายามที่จะบริหารจัดการแต่ก็เนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่ เขาคิด ไม่เป็นอย่างที่เขาหวังเลยนะ แล้วก็ ในเรื่องของ ความโดดเด่น ชื่อเสียง ที่เขาต้องการ ความโดดเด่น เหนือใครนะต้องการที่จะ มีชื่อเสียงเหนือใครได้รับการยอมรับ เหนือใครใครๆก็ห้อมล้อมใครๆก็ชื่นชมนะครับไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะ ผิดหวังในเรื่องนี้ นะ โอกาสเฉิดฉาย ชื่อเสียงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องถัดมา สิ่งที่ทำสิ่งที่ตั้งใจถูกขัดจังหวะ นะ ถูกขัดจังหวะ ถูกเบรกไว้ก่อน ไอเดียที่อยากจะเสนออยากจะทำ อยากจะ ลุยนะครับถูกขัดจังหวะถูกเบรกนะ ไม่เป็นดั่งใจ นะครับ โอ้โห เป็นเรื่องของสายบังคับบัญชาสายงานจริงๆนะเนี่ย ในสิ่งที่ เขาจะทำนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะ ถูกควบคุมนะ ถูกควบคุมไว้หมดเลย มันต้อง ผ่านการอนุญาตของคนที่เหนือกว่าเขาอะนะครับ แล้วมันก็ไม่เป็นดั่งใจเขา พอ มองมาที่หัวผู้บริหาร พอมองมาที่ผู้นำ หรือผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจก็ได้แต่ผิดหวัง นะครับ ถัดมา สิ่งที่เขาหวังว่าเพื่อนกัลยาณมิตร คนรัก คู่หูหุ้นส่วน จะสนับสนุนจะ support ไม่เลยครับ ไม่เป็นอย่างนั้นเลย นะ ไม่ถูก support ไม่ถูกสนับสนุน การช่วยเหลืออย่างที่หวัง อย่างที่คาดหวังไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย นะครับ ไม่ได้ช่วยเลย โอ้ เจอวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิตแล้วนะ อืม เจอวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิตแล้วด้วยนะครับ อาจจะเป็น สิ่งที่พยายามจะทำอยู่มันต้อง จบโปรเจกต์ลงนะ โปรเจกต์ที่ทำมันจะต้องจบลง มันจะต้องถูกปรับเปลี่ยน reset ใหม่หมดเลย นะครับ มีการทะเลาะเบาะแว้งไปทั่วด้วยนะ มีการปะทะ ด้วยนะครับ มีเรื่องมีราวด้วยนะ อือหือ <coughs> เรียกได้ว่า ผิดหวังครั้งใหญ่ในชีวิตเลยด้วยนะครับ มีการ ที่จะต้อง แบ่ง บางอย่าง ปล่อยบางอย่าง จากตัวเองไป นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ยังมีกรณีที่ โดนหลอก โดนต้ม โดนโกง โดนหักหลังนะครับ โดนหลอกล่อ ให้ตายใจ แล้วก็ จะโดนหักหลัง โดนตลบหลังอีกที ซึ่งเจ็บปวด นะครับ จะได้เห็นความจริงก็ทีนี้แหละ นะครับ จะได้เห็นความจริงที่ทำให้เขาได้ผิดหวัง ได้เห็นความจริง ได้รู้ สัจธรรมของชีวิตว่ามันไม่เป็นดังหวัง นะครับ แล้วก็ จะได้เกิดความ ผิดหวังกับความสามารถของตนเอง ผิดหวังกับสิ่งที่ตนเองรู้ ผิดหวังกับเรื่องของความรู้ของใครก็ตามนะครับ แต่มีเรื่องความรู้ความสามารถเข้ามาเกี่ยวข้อง บางทีอาจจะ ไม่เฉลียวใจกับสิ่งที่เจอเลยก็ได้ นะ จนนำไปสู่การถูกหลอกลวงครั้งใหญ่ การเสีย เปรียบ การสูญเสียครั้งใหญ่นะครับ นำมาซึ่งความฟุ้งซ่าน คิด วิตกกังวล นะ ก็ประมาณนี้นะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง นี่คือ สิ่งที่ คนที่เขาริษยาคุณกำลังผิดหวังอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าพอใจ ถ้าถูกใจ มาดูกันเยอะๆ มาติดตามกันเยอะๆนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้ คนที่ริษยาคุณ กำลังผิดหวัง ยังไงบ้างในตอนนี้ นะ โอ้โห ฝันไกลแต่ไม่ แต่ไม่ใกล้เลยนะครับ ฝันไกลแต่เป็นไปได้ยาก สิ่งที่เขานั้นคาดหวัง มันอยู่อีกไกลนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตื่นเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆผิดหวังไม่เป็นดังหวังนะครับ มันยังไม่ถึงในตอนนี้สิ่งที่คาดหวังนะครับ เขาฝันสูงเกินไป เขาหวังสูงเกินไป อยากได้เป้าหมายที่ไกลแต่สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเลยนะ แล้วก็สิ่งที่ต้องผิดหวังก็คือว่าทุกอย่างที่มีอยู่ตอนนี้มันจะต้องจบนะ ทุกอย่างที่มีอยู่ที่ดีอยู่ณตอนนี้มันจะต้องจบ สิ่งที่คาดหวังมันจะต้องจบ สิ่งที่เขาคาดหวังนั้นกลับกลายเป็นว่าเวรกรรมหรือผลกรรมนั้นมาถึงก่อน เลยอาจจะต้องจบลงหรือหยุดชะงักไว้แค่นั้นนะครับ รับกรรมก่อนถัดมา สิ่งที่ผิดหวัง เรื่องถัดไปคือเรียกได้ว่ามันก็เป็นผลพวงจากที่ตัวเขานั้นได้เข้าใจผิดหรือทึกทักไปไกลว่าตัวเองนั้นมีดี ว่าตัวเองนั้นสามารถจัดการได้ เข้าใจผิดไปเองว่าจะรับมือได้ทุกเรื่อง เห็นเห็นกันอยู่ว่าเรื่องที่เจออยู่ตอนนี้มันเรื่องใหญ่เรื่องยาก หรือเขากำลังท้าทายกับสิ่งที่มันอันตราย ท้าทายกับผู้ที่มีอำนาจสูงกว่า หรือท้าทายกับเรื่องที่มันใหญ่เกินตัว เขาจะได้รู้ความจริงก็ทีนี้แหละว่าตัวเองนั้นหลงตัวเองไปไกลเลยนะครับอืมจะได้รู้ความจริงทีนี้แหละนะครับ จะได้ตื่นก็ทีนี้แหละนะ คนที่ริษยาคุณนะ เขาจะได้รู้ความจริงของชีวิตก็ทีนี้ แล้วก็จะได้รู้สึกผิดหวังครั้งใหญ่ในชีวิตด้วยนะ อืม เขาจะได้ผิดหวัง กับ เพื่อนฝูงกับ คนที่เขาคิดว่าเป็นกัลยาณมิตร จะได้ผิดหวังกับคนที่ ใกล้ตัว คนที่เขาสนุกสนานด้วย คนที่เขามีความสุขด้วย จะได้พบความผิดหวังจากคนเหล่านั้น นะครับ มันจะมีเรื่อง ที่เขาจะต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ พอรู้ความจริงแล้วเคยผิดหวังเลยนะ ถัดมานะครับ จะไม่ได้รับการปกป้อง เลยนะครับ จะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นและจะไม่ได้รับการปกป้อง จะไม่ได้รับการคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากอันตราย ใดๆเลยนะครับ จะเกิดอันตรายขึ้นกับเขา มีเหตุ ให้ต้อง ปะทะ ทะเลาะ ถูกกำราบ ถูกจัดการ นะครับ แล้วก็ถูกบังคับ ให้อยู่ใต้อำนาจ ด้วยความที่ว่า ความถือตน ความถือดีในตัว นะครับ ความเข้าใจผิด จะถูกกำราบ จะถูกสั่งสอนก็ครั้งนี้ ก็คราวนี้แหละนะครับ คราวที่ได้รู้ความจริงนี่แหละ น่าจะหายซ่าอยู่นะครับ น่าจะหายซ่าไปสักพักหนึ่งอยู่ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ใหญ่เหลือเกินนะครับ นอกจากความจริงที่ ว่า สิ่งที่ฝันไปไม่ถึงแล้ว ยังได้รู้ ว่ากำลังท้าทายกับ อะไรอยู่ นะ เวรกรรมเล่นงานด้วย แล้วก็ ไหนจะเรื่องของคนใกล้ตัว มันไม่เป็นอย่างที่เขาหวัง แถมไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าจะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ จากมนุษย์ การปกป้องจากอันตรายใดๆนะครับ ไม่ได้รับการปกป้องเลย แถมยังจะโดนกำราบต่างหาก นะ มี เรื่อง เกิดขึ้น ในครอบครัว นะ มีเรื่องเกิดขึ้นในครอบครัว การไปมาหาสู่กันระหว่างครอบครัวใหญ่ นะ แล้วจะนำพาปัญหามาให้ ครอบครัวญาติพี่น้อง จะทำให้เขารู้สึกผิดหวัง สำหรับบางอย่าง ที่เคย ได้รับมอบหมายหรือที่เคยทำอยู่ จะถูกเปลี่ยนตัว นะครับจะถูกเปลี่ยนตัว จะถูกให้คนอื่นทำแทน แล้วก็ เรียกได้ว่า จะเกิดการเสียเปรียบ นะ โดนหลอกโดนต้มโดนโกง ทำให้อยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ เนาะแล้วก็ไม่สามารถ ขัดขืนได้ ก็คือต้องทำไปลำบากไป อยู่ไปลำบากไป อยู่ไปเจ็บปวดไปนะครับ และ ยังไม่มี ใครที่จะ ชี้ทางนำทางให้เลย ไม่มีใครที่จะเป็น เพื่อนร่วมทางไม่มีใครที่จะชี้แนะนำทางให้เขาได้เลย นะครับ หนักเอาเรื่องนะครับหนักเอาเรื่องเลยนะ ประมาณนี้ อย่างนี้เลยนะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนี่คือสิ่งที่ คนที่ริษยาคุณ ผิดหวังอยู่นะครับจะได้เจอความผิดหวังอย่างนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับถ้า พอใจถ้าชอบนะครับ มาดูกันเยอะๆมาติดตามกันเยอะๆนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลา มารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะแค่มารับชมผลงานของต้นนี่คือขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ แล้วก็ไหนๆจะ คอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของ ตนเองมาเล่าสู่กันฟังนะครับอืมเป็นกำลังใจให้นะครับ ไม่ว่าจะ อยู่ใน มุมไหนของชีวิตนะครับอยู่ในบทบาทไหนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ